สวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับผมเชื่อว่ามีเพื่อนหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไม่รู้จัก indicator ตัวนี้นะครับหรือว่าก็คือ Volume นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าความสำคัญของ indicator ตัวนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับแล้วก็มันจะช่วยยกระดับการอ่านตลาดของเพื่อนๆยังไงนะครับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆดูจบนะครับเพื่อนๆอาจจะอยากเพิ่ม Volume เข้าไปในการวิเคราะห์ตลาดของเพื่อนๆเลยก็เป็นได้นะครับเรามาดูกันว่าความสำคัญของ indicator ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับกราฟราคาและ volume ในคลิปนี้นะครับมาจากโบรกเกอร์ Pepperstone นะครับถ้าเพื่อนๆอยากลองเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันจาก Volume คืออะไรนะครับ Volume คือปริมาณซื้อขายนะครับแท่งเทียนคือราคา ปริมาณซื้อขายนะครับบ่งบอกว่าแท่งเทียนเหล่านั้นเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหนนะครับอย่างเช่นเราเห็นแท่งเทียนนี้ volume สูงนะครับ แน่นอนว่าระดับความสำคัญของแท่งเทียนนี้นะครับตั้งแต่จุดนี้จนถึงจุดนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ มากซะกว่า จุดนี้ถึงจุดนี้ซะอีกนะครับทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับปริมาณซื้อขายคืออะไรเพื่อนๆคือปริมาณที่ตลาดซื้อขายกันระดับราคาตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นแบบนี้ให้ดูนะเพื่อนโซนตรงนี้นะครับจะมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะ volume ในตลาดเนี่ยมันสูงนะครับบ่งบอกว่าผู้เล่นในตลาดหลายคนเนี่ยต้องการที่ราคาระหว่างนี้นะครับสิ่งนี้บ่งบอกว่าโซนตรงไหนคือโซนที่มีความสำคัญและโซนตรงไหนที่มีความสำคัญลดหย่อนลงมานะครับโดยที่นะครับวิธีการที่เราจะดูแท่งเทียนประกอบกับ volume เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆอ่านตลาดได้ดีมากๆนะครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับฉากที่เพื่อนเห็นนะครับคือยูโรดอลลาร์นะครับ time frame 5 นาที เราเห็นอะไรนะครับเพื่อนๆปึ๊บเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มี volume สูงนะครับหลายคนมือใหม่อาจจะคิดว่าอันนี้เป็น volume ฝั่ง bearish นะครับแต่ผมจะบอกว่า volume ที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือ volume ของการปะทะกันทั้ง2ฝ่ายนั่นเองนะเพื่อน บ่งบอกว่าอะไรนะครับบ่งบอกว่าไส้เทียนข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นฝั่ง bullish ที่เข้ามานั่นเองนะเพื่อนๆแบบนี้นะครับปึ๊บ ผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ โซนข้างล่างตรงนี้นะครับเราจะสันนิษฐานว่า เราไม่รู้แน่ชัดนะครับแต่เราจะสันนิษฐานว่า มี bullish อยู่ข้างล่างนะครับหรือว่ามีผู้ซื้ออยู่ข้างล่างรอรับที่ราคาเหล่านี้นั่นเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่า มีแท่ง bullish ขึ้นมาจริงๆนะครับก็คือสิ่งที่เราสันนิษฐานนะครับเกิดขึ้นจริงแล้วแท่ง bullish แท่งนี้นะครับบ่งบอกอะไรกับเพื่อนๆอีก บ่งบอกว่า bullish เนี่ยสนใจที่ระดับราคาตรงนี้นั่นเองนะเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะวาดโซนที่สำคัญนะครับ ที่มีแนวโน้มที่ผู้ซื้อเนี่ยจะเข้ามาซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นแนวรับแนวต้านของเราโดยการที่เราจะใช้โซนนี้นะครับเทรดไปทั้ง session เลยนั่นเองนะเพื่อนๆอย่างกรณีนี้นะครับเราพบเห็นโซนนี้นะครับเราเห็นว่า bullish เข้ามาจริงๆนะครับแล้ว volume เพิ่มสูงขึ้นจริงๆนะครับโซนนี้เราสามารถใช้เทรดได้ทั้ง session นั่นเองนะเพื่อนซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่า เมื่อราคาผ่านไปนะครับโซนเดิมโซนนี้กลายเป็นโซนที่ กลุ่มผู้ซื้อเนี่ยมีความสนใจจริงๆนะครับสิ่งนี้ใช่เรื่องบังเอิญไหมสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับสิ่งนี้มีให้เห็นจริงๆทุกวันนะครับเรามาดูกันว่าโซนเดิมเนี่ยทำอะไรกับตลาดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าโซนตรงนี้นะครับโซนที่เราวาดไว้เนี่ยโดยการที่เราใช้ volume แค่แท่งเดียวเนี่ยนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถมีโอกาสที่จะเทรดเนี่ยหลายรอบเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดู volume ฝั่ง bearish บ้างนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บเพื่อนๆเห็น volume ตรงนี้ไหมนะครับ สิ่งนี้บ่งบอกอะไรกับเพื่อนนะครับ volume นี้บ่งบอกว่า bullish นะครับมีความสนใจ ที่จุดนี้นะครับปึ๊บ สิ่งนี้คือโซนที่ bullish สนใจนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกเพื่อนๆข้างบนนะครับ คือโซนที่มี supply มารับนะครับหรือว่าฝั่ง bearish เนี่ยสนใจที่โซนจุดนี้นั่นเองนะเพื่อน ซึ่งเราจะตีได้แบบนี้นะครับ ทำไมเราถึงรู้ว่า bearish สนใจนะครับเพื่อนๆดูที่แท่งต่อไป เป็น bearish นะครับแล้วเพื่อนๆดูที่แท่งต่อไปอีกแท่งหนึ่ง ก็เป็น bearish นะครับ ซึ่งเราจะสันนิษฐานตรงนี้จาก volume และแท่งเทียนนะครับว่าโซนตรงนี้เป็นโซนที่ seller นะครับมีความสนใจมากๆนะครับแล้วอนาคตโซนตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านให้เพื่อนๆโดยการที่เราจะเข้าเทรดอีกรอบนึงเมื่อราคามาถึงระดับนี้นั่นเองนะเพื่อนหลายคนมีคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมนะครับ bullish ที่สนใจตรงนี้ ราคาถึงเบรกลงไปแบบนี้ล่ะ ทำไม bullish ถึงไม่รับเอาอีกรอบนึงนะครับคำตอบคืออะไรเพื่อนๆสิ่งนี้นะครับถ้าเพื่อนเทรด volume เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า trap นะครับหรือว่ากับดักของ volume นั่นเองนะครับหมายความว่าผู้ซื้อที่ซื้อตรงนี้นะครับคาดหวังให้ราคาขึ้นไปนะครับแต่ราคาไม่เป็นอย่างที่หวังนะครับสิ่งที่ผู้ซื้อเหล่านี้จะทำได้ก็คือขายเพื่อเอาตัวเองออกจาก position เดิมนั่นเองนะเพื่อน สิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็คือไส้เทียนที่ตามมาแบบนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เราจะเห็นอีกรอบนึงนะครับก็คือ action sell นะครับที่โซนตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าอะไรเพื่อน บ่งบอกว่า Bullish นะครับอาจจะมีออเดอร์เหลืออยู่บางส่วนนะครับทำให้เราเห็น action sell ที่จุดตรงนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะเพื่อนอย่างในกรณีนี้นะครับเราเห็น action sell แต่ว่าไม่ถึงโซนของเรานะครับบ่งบอกว่าฝั่ง bearish เนี่ยมีความ aggressive นะครับแล้วฝั่งผู้ซื้อเนี่ยก็พยายามที่จะหนีตายให้เร็วที่สุดนะครับโดยการที่พยายามออก position ก่อนที่จะถึงโซน break even ด้วยซ้ำนะครับโซน break even คือโซนที่คนเหล่านี้เริ่มซื้อนั่นเองนะเพื่อน เมื่อราคาผ่านไปนะครับเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับปึ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่า โซนตรงนี้ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับแล้วโซนสีส้มตรงนี้นะครับเป็นโซน bearish เพื่อนๆรอดู action นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เพื่อนๆเห็นอะไรนะครับ ราคาทำอะไรกับโซนเดิมของเรานะเพื่อน ขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆจะได้โฟกัสให้ถูกนะครับ ปึ๊บโซนตรงนี้นะเพื่อนที่เราเห็นนะครับเป็น volume up ขึ้นมานะครับแบบนี้ เราเห็นอะไรนะครับเราเห็น action อะไรจากตลาดนะครับ1เราเห็น ไส้เทียนแบบนี้นะครับบ่งบอกถึง rejection นะครับหรือว่ามีออเดอร์จำนวนมากนะครับเข้ามาที่โซนระดับตรงนี้นะครับซึ่งเป็นโซนเดียวกันกับที่เราวาดไว้นั่นเองนะเพื่อนทำไมเราถึงรู้ว่ามีออเดอร์จำนวนมากนะครับเพื่อนๆสังเกตที่ volume ข้างล่างตรงนี้นะครับ แท่งนี้เลยนะครับเมื่อมีการมาชนนะครับมีการกดลงไป ของออเดอร์นะครับบ่งบอกว่ามี supply จำนวนมากนะครับรออยู่ที่โซนตรงนี้นั่นเองนะเพื่อน 2 ราคาเนี่ยพยายามจะเบรกนะครับฝั่ง bullish เนี่ยพยายามมากๆที่จะเบรกขึ้นไปนะครับ ฝั่ง bullish พยายามที่จะทำแบบนี้นะครับ นี่คือ action ที่ bullish อยากให้ตลาดเป็นนะครับ แต่เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเบรกกลับลงมานะครับแล้วก็ มีแท่งเทียนแท่งนี้นะครับเพื่อนๆมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บตรงนี้เราจะสันนิษฐานว่าอะไรเพื่อนๆมีแท่ง bearish แบบนี้นะครับแล้วก็ volume สูงแบบนี้ แท่งต่อไปตามด้วย bullish แท่งต่อไปตามด้วย bullish นะครับเราสันนิษฐานว่าโซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซน demand นั่นเองนะเพื่อนซึ่งตรงนี้เราจะใช้เทรดในอนาคตนะครับโซนตรงนี้นะ เราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งสับสนนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆโซนตรงนี้นะครับ2โซนตรงนี้มี action นะครับก็คือข้างบนกับข้างล่างนะครับแล้วเรามาดูกันเมื่อ volume สูงขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บเอาใหม่นะเอาใหม่นะเพื่อนเราจะไปกันช้าๆนะครับเพื่อนๆจะได้ ใช้ volume นะครับในการวิเคราะห์ตลาดของเพื่อนๆนะ เราก็มาดูกันที่ volume แท่งนี้นะครับ volume แท่งนี้เนี่ยมีความสำคัญนะครับ2แท่งนี้ บ่งบอกว่าอะไรเพื่อนๆ เมื่อเราเห็น volume แท่งนี้นะครับปึ๊บต่อมานะครับ ตามมาด้วยแท่ง bullish แท่งนี้นะครับ สิ่งนี้บ่งบอกอะไรกับเพื่อนๆนะครับ สิ่งนี้เราจะเรียกว่า demand shift นะครับ หรือว่าการที่ demand เนี่ยมันอยู่สูงขึ้นนะครับ บ่งบอกถึงเทรนด์ที่เป็นขาขึ้นนั่นเองนะเพื่อน เป็นแบบนี้นะครับปึ๊บจะทำเป็นสีน้ำเงิน สิ่งนี้นะครับคือ demand shift นะครับ หรือว่า demand เนี่ยเปลี่ยนจากจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สูงขึ้น บ่งบอกว่าฝั่งผู้ซื้อเนี่ยมีความสนใจในตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วในอนาคตนะครับเราก็จะเล่นโซนนี้แทนนั่นเองนะเพื่อน เพราะอะไร เพราะ demand shift นะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นข้างบนนะครับ ส่วน supply ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือโซนตรงนี้นั่นเองนะเพื่อน เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการยั้งอยู่ที่โซนตรงนี้ของเรานะครับอ่ะเรามาดูกันในอนาคตนะครับปึ๊บโอเค ราคาเบรกนะครับ สิ่งนี้นะครับทำให้เพื่อนๆวิเคราะห์ตลาดได้เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่ราคาจะเบรกด้วยซ้ำนะครับว่าฝั่งผู้ซื้อเนี่ยมีความสนใจในตลาดนะครับ อย่างเช่นเราดูจากการที่ demand shift จากจุดหนึ่งมาที่จุดหนึ่งนะครับ บ่งบอกว่าผู้ซื้อเนี่ยยอมซื้อในราคาที่สูงกว่าเดิมนะครับ บ่งบอกว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นนั่นเองนะเพื่อนครับการวิเคราะห์แบบนี้ทำไม่ได้โดยการที่เราใช้แท่งเทียนอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ volume ในการวิเคราะห์ตลาดนะครับ แล้วก็อ่าน volume ให้ออกนะเพื่อน คลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้สอนอะไรมือใหม่มากนะครับ เป็นการอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าถ้าเพื่อนวิเคราะห์ volume เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ตลาดเพื่อนๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่ผมใช้วิเคราะห์ตลาดทุกวันนะครับ แล้วผมก็เทรดกับ volume ทุกวันนะครับ ผมอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอา volume เข้าไปในการวิเคราะห์ตลาดของเพื่อนๆนะครับ สิ่งนี้จะบ่งบอกถึงจิตวิทยาในตลาดนะครับ แล้วก็เทรนด์เบื้องต้นก่อนที่ move ต่างๆ จะเกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่ move ตรงนี้จะเป็นขาขึ้นนะครับ เราได้เห็นแววคร่าวๆแล้วว่า demand เนี่ยมีการ shift จากจุดหนึ่งมาจุดหนึ่ง โดยการที่เราดูจากอะไรเพื่อน ดูจากเพียงแค่ volume เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ดู structure อะไรทั้งนั้นนะครับ ดู volume เท่านั้น ถามว่าโครงสร้างราคาเนี่ยสำคัญไหม ก็สำคัญระดับหนึ่งนะครับ แต่โครงสร้างราคาคือโครงสร้างในอนาคตนะครับ เราจะไม่มีทางรู้เลยนะเพื่อนๆ แต่ volume นะครับคือสิ่งที่เราเห็นกันนะครับ คือร่องรอยของตลาด คือสิ่งที่สถาบันต่างๆ ทิ้งไว้นะครับ คือสิ่งที่โบรกเกอร์มีมาให้เราเห็นนะครับ ผมจะลองวิเคราะห์ต่อไปอีกนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะครับปึ๊บเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็น supply ของเรานะครับ ตรงนี้ปึ๊บตรงนี้เป็น supply นะครับ แบบนี้ ตรงนี้คือ demand นะครับ ตรงนี้คือ demand ที่ shift ขึ้นมานะครับแบบนี้ เราเห็นอะไรอีกนะครับ ราคาเบรกขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อ supply break นะครับ supply กลายเป็นอะไรเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันตรงนี้นะครับ เรามาดูจิตวิทยาของตลาดนะครับ ว่าตลาดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปึ๊บเพื่อนๆจะเห็นว่า โซนเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆเห็นทุกแท่งสีดำนะครับ คือแท่งออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ หรือเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า bearish หรือว่าผู้ขายนั่นเองนะเพื่อน ฝั่ง bearish นะครับ โซนทั้งหมดตรงนี้นะครับ คือ bearish บ่งบอกว่าอะไรเพื่อนๆ สีแดงตรงนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนจะไม่งงนะ สีแดงตรงนี้บ่งบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ มีคนกลุ่มใหญ่เลยแหละนะครับ อยากจะให้ราคาเนี่ยลงไปนะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งอยากจะขายนะครับ แต่เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ ราคา break out นะครับ ตรงนี้ break out ปุ๊บ เมื่อคุณขาย คุณต้องการให้ราคาต่ำลงนะครับ แต่เมื่อราคา วิ่งสวนทางกับคุณ สิ่งที่ seller ทำคืออะไรเพื่อนๆ seller ทำกำไรจากอะไรครับ seller ทำกำไรจากการซื้อคืน position นะครับ โดยการที่เราขายแพงแล้วก็ซื้อคืนถูกๆ นั่นเองนะเพื่อน นี่คือสิ่งที่ seller ทำกำไรนะครับ แต่เมื่อราคา เบรกขึ้นไปนะครับ ทางเลือกของ seller มี 2 อย่างนะครับ 1. ซื้อคืนแพงกว่ายอมขาดทุนนะครับ ถ้า seller เลือกทางนี้นะครับ ซื้อคืนแพงกว่ายอมขาดทุน สิ่งนี้จะดันราคาให้ขึ้นไปอีกนะครับ สิ่งนี้จะเป็นเชื้อไฟให้กับฝั่ง buyer ไปด้วยนะครับ แล้วจะทำให้ราคาเนี่ยมีการขยับขึ้นไปอีกนะครับ ทางเลือกที่2นะครับ seller ไม่ทำอะไรนะครับ แต่รอ ถามว่ารออะไรนะครับ รอออก position ในจุดเดิมที่เขาขายนั่นเองนะ นี่คือจุด supply นะครับ ตรงนี้คือจุด supply นะเพื่อน นี่นะครับ จุด supply เปลี่ยนสีให้ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวงงนะครับปึ๊บสีม่วงนะครับคือจุด supply ถ้า seller เลือกทางเลือกที่2นะครับคือไม่ทำอะไรเลยนะครับรอออก position รอซื้อคืนที่จุดเดิมเลยนะครับ ก็คือจุดนี้ seller จะ break even โดยที่ seller ไม่เสียอะไรเลยนะครับ แล้วโซนตรงนี้สำคัญยังไงนะครับ 1. โซนตรงนี้เนี่ยขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โซนตรงนี้สำคัญยังไงนะครับ โซนตรงนี้จะมีผู้เล่น 2 กลุ่มนะครับ 1. Seller พยายามจะออก position แบบ break even นะครับ ตรงนี้ 2 นะครับ ฝั่ง buyer ที่เริ่มซื้อนะครับ แล้วอยากจะซื้อเพิ่มนะครับ สิ่งนี้ buyer ก็จะรอซื้อที่จุด pullback ตรงนี้เช่นกันนะครับ ผู้เล่น 2 ฝั่งในตลาด 2 กลุ่มนี้นะครับจะทำให้ราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะเพื่อนแล้วเราก็จะใช้โอกาสตรงนี้นะครับในการหาจุดเข้าเทรดนะครับแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราตีโซนมาทั้งหมดเนี่ยวิเคราะห์จากเพียงแค่ volume เท่านั้นนะครับไม่ใช่รูปแบบแท่งเทียน ไม่ใช่โครงสร้างราคานะครับผมวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ผ่าน volume นะครับแล้วราคาก็โชว์ออกมาให้เห็นมีหลายคลิปนะครับที่ผมทำแบบนี้ผมอยากให้เพื่อนไปย้อนดูนะครับมีหลายตัวอย่างหลายเหตุการณ์นะครับอ่ะเรามาดูกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ อ่ะโซนตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกมี 2 ฝั่ง 2 กลุ่มนะครับก็คือฝั่ง buyer ที่อยากจะ buy เพิ่มนะครับในราคาที่ถูก 2 ฝั่ง seller ที่อยากออก position นะครับ2กลุ่มนี้จะช่วยกันทำให้เกิด move นี้นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้ในตลาดเราจะมีโอกาสเข้าเทรดนะเพื่อนๆ ถ้าใครยังงงนะครับไม่ต้องห่วงนะเพื่อนใครมือใหม่นะครับกดติดตามช่องผมไว้นะครับผมจะทำคลิปสอนแบบนี้อยู่ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครติดตามช่องผมก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า ก็จะมีคลิปแนวนี้ออกมาบ่อยๆนะครับสำหรับการวิเคราะห์ volume ทั้งสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์ volume ให้เห็นภาพนะเพื่อนๆวันนี้มาอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังวิเคราะห์ volume หรือว่ายังอ่าน volume ไม่ออกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืม Pepperstone นะเพื่อนๆลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคก่อนจบวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปสมัครบัญชีกับ Pepperstone นะครับเพื่อนๆสามารถรับ Trading View แบบ Premium ฟรีๆได้เลยถ้าเพื่อนๆเข้าเกณฑ์คุณสมบัติที่ Pepperstone กำหนดไว้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่แพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับแล้วก็คลิกที่ Trading View ตรงนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ